ผีเล็งเจาโกเมสเล่นกลางแทนกาเซมิโร่มีรายงานจากเดอะมิลเลอร์ครับหนังสือพิมพ์ของอังกฤษเนี่ยรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสนใจจะคว้าตัวเจาโกเมสครับกองกลางของวูฟแฮมตันในตลาดซัมเมอร์นี้เลยครับโดยปัจจุบันเจาโกเมสเนี่ยอายุ 23 ปีนะครับย้ายจากฟลาเมงโกมาอยู่ในถิ่นโมลินิวกราวเนี่ยด้วยค่าตัว 12 ล้านปอนด์แล้วก็กลายเป็นตัวหลักเลยครับเล่นดีมากทำผลงานเข้าตาหลายๆทีมใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกเลยครับจนเป็นข่าวกับปีศาจแดงเพราะว่าในตลาดรอบนี้ครับปีศาจแดงมีข่าวว่ากำลังมองหาตัวตายตัวแทนของกาเซมิโร่อยู่ครับที่ปัจจุบันเนี่ยกาเซมิโร่จะอายุ 31 ปีแล้วก็มีอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งดังนั้นเนี่ยการที่ใช้กาเซมิโร่ที่มีค่าเหนื่อยแพงแต่ว่าลงเล่นได้ไม่สม่ำเสมอเนี่ยก็อาจจะเป็นทางเลือกที่แมนยูอาจจะมองเห็นถึงการขายกาเซมิโร่ออกจากทีมก็ได้เพราะว่ามีข่าวว่าทีมจากซาอุก็สนใจจะซื้อกาเซมิโร่แล้วก็สัญญายังเหลืออีกปีนึงครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะขายก็น่าจะได้ค่าตัวพอสมควรครับก็เลยต้องหากองกลางคนใหม่และแมนยูกำลังถ่ายเลือดกำลังเฟ้นหาผู้เล่นดาวรุ่งที่อายุน้อยอยู่ดังนั้นเนี่ยกองกลางตอนนี้เขามีเจ้าหนูคอบบี้ไมนูครับที่อายุเพียงแค่ 18-19 ปีแล้วก็เป็นตัวหลักอยู่เขาก็เลยอยากจะได้คู่ขาของคอบบี้ไมนูเนี่ยเป็นนักเตะที่อายุไม่เยอะแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆก็เลยเล็งนะครับตามรายงานข่าวของอังกฤษเนี่ยเล็งว่าแมนยูเนี่ยสนใจเจาโกเมสครับมาเล่นร่วมกับทางด้านของไมนูแล้วโกเมสเนี่ยก็เป็นนักเตะทีมชาติบราซิลเป็นรุ่นน้องด้วยดังนั้นเนี่ยการที่จะให้กาเซมิโร่ช่วยจีบมาก็มีความเป็นไปได้โดยโกเมสลงสนามในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 28 เกมครับยิงได้ 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์กับบทบาทกองกลางตัวรับตัวตัดเกมก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยตามตัวเลขนี้นะครับแล้วก็อายุอานามยังไม่เยอะ 23 ปีเท่านั้นแต่คาดว่าค่าตัวที่วูฟน่าจะขายเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ 60-70 ล้านขึ้นไปดังนั้นเนี่ยแมนยูก็ต้องวางแผนการเงินดีๆครับเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องเคลียร์นักเตะที่ค่าเหนื่อยแพงๆออกจากทีมก่อนทั้งอองโตนี่มาซิยาวนะฮะราเฟลวารานกาเซมิโร่รวมถึงจารอนซานโชถึงจะดูว่าเงินเนี่ยสามารถจะเอามาซื้อขายนักเตะเหล่านี้ได้หรือไม่นะครับก็ต้องรอดูครับในตลาดซัมเมอร์นี้ว่าแมนยูจะมีการยกเครื่องอย่างไรบ้างนักเตะตัวเก่านักเตะตัวเก่าๆที่ค่าเหนื่อยแพงๆเนี่ยอาจจะถูกปล่อยไปเยอะหน่อยแล้วก็จะเสริมทัพนักเตะดาวรุ่งเข้ามามากน้อยขนาดไหนก็ต้องอยู่ที่ผลงานด้วยว่าแมนยูจะไปแชมเปี้ยนลีกได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าไม่ได้ไปเนี่ยข่าวว่าบอร์ดบริหารอย่างเซอร์จิมก็น่าจะมีการตัดงบพอสมควรนะครับก็ต้องรอดูผลงานของเอริกเทนฮากด้วยว่าจะพาแมนยูไปได้ไกลขนาดไหนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ